สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ ลืมหน้ากันไปหรือยัง <laughs> ไม่ได้เจอกันเดือนหนึ่งนะคะอ่ะกลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าจะเปิดเป็นรายเดือนนะคะ แล้วก็สั้นๆเนาะ จะได้ไม่ลืมหน้ากันนะคะอ่ะเรามาดูชาวราศีพิจิก จะเป็นอย่างไรภาพโดยรวมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ภาพโดยรวมกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีพิจิก จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอให้บารมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกนะคะ โดยรวมเป็นอย่างไร โดยรวมไพ่ใบแรกโอ้โหทศไกรทองปราบชาละวันเลย เรือนนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกนะคะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอดทนกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าคุณขยันและอดทนก็สำเร็จได้นะคะ แต่อย่าไปทะเลาะกับใครนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะว้าวุ่นใจนิดนึงเนาะอืมไพ่ใบที่สองนะคะอ่ะและไพ่ใบที่สามเลยอ่ะติดกันเลยนะคะ ขออนุญาตเนาะเอออ่ะไพ่ใบที่สองที่สามนะคะ เป็นไพ่พระคันธกุมารเนี่ย เป็นไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นไปได้ว่าคุณกลับย้อนกลับไปทำอะไรใหม่ๆ เริ่มนับหนึ่งใหม่ในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนนะคะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มันมีอะไรที่ว้าวุ่นสักหน่อยนึง แต่คุณจะมีผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณตั้งใจนะคะ เรียนรู้แล้วก็รับฟังแล้วจะดีมากนะคะทำตัวแบบลักษณะว่าน้ำไม่เต็มแก้วอยู่ตลอดเวลาแล้วจะดีอะไรเกี่ยวกับทางไกลเดินทางต่างประเทศออนไลน์อย่างเงี้ยโดดเด่นมากในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ อืม ดูแล้วเหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากอ่ะ อืม แถมเราต้องมาเริ่มใหม่กับอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าว้าวุ่นสักหน่อยนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่า ช่วงนี้ความรักเป็นอย่างไร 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 การเงินก็โอเคนะคะ ทุกคนชาวราศีพิจิก แต่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง มันก็มีเรื่องให้เสียเสียเงินอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ สู้ๆนะคะ ยิ่งขยันเงินก็มานะคะ รู้สึกว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุนด้วย อาจจะได้เงินจากผู้ใหญ่หรือว่าแต่ส่วนใหญ่ก็มาจากงานและหน้าที่ของคุณเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความรัก ชาวราศีพิจิกความรัก ความรักมีความสุขดีนะคะ คนที่เป็นเด็กทำให้คุณมีความสุข คนอายุน้อยกว่าทำให้คุณมีความสุข ใครรอบุตรก็มีเกณฑ์มีบุตรได้นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ของอ่าพระท้าววิรุหกนะคะ ท้าววิรุหกเนี่ย ถ้าคนโสดเนี่ย ก็มีความสุขกับคนที่เข้ามาแล้วกันนะคะ แต่ดูแล้วคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ก็เป็นไปได้ แต่คุยได้นะ เออ ดูแล้วคุยแล้วก็มีความสุขดีนะคะ สุดท้ายนะคะ ใต้สำรับ เอ้ย ไม่ใช่ใต้สำรับ ไพ่ใบที่สามนะคะ โอ้โห พญา เอ่อ พญายมราชเลยทีเดียว อืม บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีเกณฑ์การจบลงนะคะ คนที่ใช่จะอยู่ คนที่ไม่ใช่จะออกไป มีเกณฑ์ไปได้เลยอะ ทำดีย่อมได้ดี หรือว่าคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามาก็ได้สำหรับคนโสดนะคะ แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์อะไรที่แบบ เอ่อ แต่ก็จบแล้วมีความสุขนะ อืม สำหรับคนมีคู่หรือว่ามีความสัมพันธ์อะ มันเป็นอะไรที่แบบจบแล้วมีความสุข ส่วนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีคนเก่าเข้ามาหรือคุณ enjoy กับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ใต้สำรับเป็นพระอาทิตย์อะ คนใหม่ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกันใหม่ หรืออะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ เตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ สำหรับในทุกๆ เอ่อ สถานะแล้วกันเนาะ อืม เพราะว่าดูแล้วเป็น เป็นอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อ่ะ ชาวราศีพิจิกทีนี้มาดูซิว่าแล้วไพ่อยากบอกอะไรแนะนำอะไรคุณในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะ เดือนแห่งความรัก ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นไพ่พระพายเนาะ ลมร้อนเดือนเมษานะคะ ช่วงนี้อย่าอารมณ์ร้อน ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะคะ อะไรๆอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ในหลายๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณควบคุมอารมณ์ เตรียมพร้อม แล้วก็มีอารมณ์ที่นิ่ง มีสติ แล้วคุณจะจัดการได้หาทางออกได้ หรือจะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะและนี่คือเดือนกุมภาพันธ์ของของชาวราศีพิจิกนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า พี่หมอไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ก็หวังจะได้ยินกันอย่างชัดเจนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ